สภบรรยากาศก็หมึดหมึดมั่วมครับก็มีแต่หมอกเต็มเมยครับมึดขึ้นก็มึดฝนด้วยครับก็หลายวันนะครับอาหารแสงแดดครับก็เป็นมั่วม้อติดต่อกับเดี๋ยวก็ตกได้ก็ยุดครับฝนครับตกแต่ตกบ่หนักก็ได้ครับแต่ตอนนี้ก็ตกไปปล่อยนะครับตัวฝนตกไปปล่อยแต่ตกตึงวันนะครับทั้งวันทั้งคืนครับ อากาก็สลัวสลัวครับวัดดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวน้ททำมาหากินในป่านะครับก็หลายวันแล้วครับมาได้มาครับกอนหนึ่งจากยุงกับน้ำท่วมเข้าครับก็ซ่อมเข้าซ่อมอย่างนี้ครับหลังจากซ่อมเข้าเสร็จอย่างเสร็จแล้วก็ก็มีงันเข่าดั้ครับก็บ้านใกล้ๆกันครับ เกาะเซตถึงจ็ดเซตนาตะวันนะครับกาวันนี้เกาะมีอกาศไอมาขึ้นเขานี่เกจะมาหกินบนเขานี่ครับวันนี้ครับก็จะมาพักเทียงพักกินข้าวตอนที่แขมเกาหลังเกาเลยครับเกาวันนี้ก็ไปหาเห็ดหายยังเกาะได้เล็กน้อยครับก็เป็นเห็ดคนดําครับก็จะได้กินนี่ครับพ่อมันออกมาหลายวันแล้วครับวันวันนี้ก็มากเกาะเกือบจะยุบแล้วครับแต่ตอนได้กินนี่ครับ ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านครับพี่ซึ่งผมนั้นใจทุกหนานมาตลอดครับข็ขอขอบคุณทุกทุกท่านครับพี่ก็ทิดตามมาตั้งแต่หลายปีแล้วครับพราะว่าท่านจะเขาทิดตามไม่ก็ขอขอบคุณนะครับหมือนทิ่ตามไม่หรือทิ่ตามเขาก็แต่ละคนก็มีความหมายตรงหนานครับนะก็ขอขอบคุณทุกท่านครับครับวันนี้ก็ก่อนจนมาพักคนเดียวรับมาคนเดียววันนี้ครับ ครับเด็กก่อใจได้หานอไม้เนี่ยมาเผาเอาไปไปทํากิ่นครับเพราะว่ามาทุกครั้งก่อมาห้เสียเวลาครับับอราจะหานอไม้สางครับมาเผาไ่ใส่เก่งไก่แก่งอย่างน้ครับเก็งไก่เกงหมูก็ใส่ได้ครับครับก่อหาบ้านอไม้ไปเผาไปซึกใส่เก่งไก่เก่งอย่างครับเก็งใส่หมูก็ได้ครับ โนาหางนี่ก็ใหญ่เกินไปครับเดี๋ยวจะไปหาหางตีโพประมาณนีครับีกหางหางนี้ก็บโพนี้ครับเดี่ยวสูงเกินไปครับ ลังดานหน้านี้คงจะโดีครับอยางมันน้อยเกินไปครับแต่ค่อนข้างจะหู้จะออก็นจะได้รับ,รบออกดำๆครับหู้จะเสียแล้วครับน่าจะเป็นแมงกินครับบ่เอยดีครับ ไิดหาด้านหน้าตัวครับหลังนี้น่าจะพอดีครับเดี๋ยวก็จะหักไว้เ่าครับ แคที่พักที่นี่ก็ใะใกล้กับลำธารครับก็เสียงน้ำตกก็น้ำไหลก็เสียงดังเลยครับ ตรงนี้ก็บฝนตกชุคครับน้ำในลำธารในเก็จะไหลดีครับคตัวกอนกอนปีเมาก้อนกอนก็บ่นีน้ำเลยครับตอนนี้กก็ลันจากฝนตกได้มาหลายวันก็น้ำก็ไหลดีครับ เอาไนีนก่อได้หาเห็ดสัตอย่างก่อได้ครับคล้วก็ได,ด้กินนเลยครับเฮ็ดคนดําครับเป็นคนดําหรือบางคนก็ห้องเห็ดคนไก่ครับแต่ถ้าเป็นออกสีดแดงๆนี่จะเป็นเฮ็ดคนแดงหรือเฮ็ดคนพานรับแต่นี่เป็นเฮ็ดคนดาครับครับตัวนี้ก่อได้เที่ยงแล้วครับก็่บกินนข้าวปลาอาหาร,รับ อย่งไรไก่รับซ้มกากาครับมันมีมะม่วงสุกครข้พอตอนเที่ยงก็มะม่วงสุกก็จะเป็นอาหารที่สุดยอดนะครับ นี่ห่อข้อหุงไหครับก็ข้ากัออบมันดีครับก็ขเขียงไ,ไก่นึ่งครับ ในไกลหนึ่งครับแล้วก็มุ้มหวังครับครับก่อนเที่ยงวันนี้ครับ ครับตอนนี้ก็ได้กิ่นข้าวฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแสดงไหมแกะนอนผีเผาด้วยครับขอาวนอกเผานี่จะหอมนะครับ ฟ้าเราส่งแข็งๆออกครับีแข็งๆจะปลาออกปัญหานี้จะล้ำกว่าครับ หลังจากกินข้าวปลาหันเสียบร้อยกอมาแกะนอเผานี่เียบร้อยนะครับก็ใส่ซอสเส้นหอยเล็กร้อยครับก็สำรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เื่อนครับก็ท้านนี่ก็ขอไวยฟรทุกทุก่านจงมีแต่ความสุขปรารถนาสิ่งอื่นสิ่งใดก็ขอส่งความงมัมา่าปรารถนาเหมือนกันทุกทุกทุกคนครับขอให้มีจกมีใจเหมือนกันทุกทุกทุกคนครับสำรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับกราบสวัสดีครับ